ฮู้แต่ขับรถขี่รถซื่อๆน้ำมันก็บ่เบิ่งสิไปเที่ยวงานไปเบิ่งเวียงนฤมลแต่ว่ารถน่ะบ่มีน้ำมันจ้าย่านไปบ่ฮอดปั๊มใหญ่ก็เลยได้ซื้อแบบขวดมาเติมก่อนเบิ่งติล่ะไฟกะพริบแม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 บอยู่เฮ็ดจังได๋ล่ะถ้าไปเบิดกลางทางนี่สิบ่ได้พากันอยู่พากันสุกบ่เบิ่งแหน่สมาชิกเฮาไปมื้อนี้อัดเก้าจ้ารถเก๋งคันน้อยๆแต่ว่านั่งอัดกันไปเก้าคน
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก อันนี้ก็รับแล้ว เจ็ดแปด
มาฮอดงานแล้วจ้าสำหรับสาวๆบ่าวๆผู้เพิ่นนั่นเป็นสาวเป็นบ่าวขึ้นใหม่นั่นอัดกันมาแปดเก้าคนน่ะเพิ่นก็บ่เข้างานนำเฮาดอกเพิ่นพากันไปหาวาดรูปเล่นไปเล่นของเล่นหาเลาะซื้อแนวกินแนวอยากตามประสาวัยรุ่นขึ้นใหม่เนาะส่วนว่าเฮาเนี่ยผู้เฒ่าเฮาก็สิเข้าไปในงานนี่จ้ามาซุมื้อหลายจนอ้ายสอหอเพิ่นจำหน้าได้มาอีกแล้วมาอีกแล้วเพิ่นว่ามื้อนี้สิเมาอีกอยู่บ่เพิ่นว่าก็เลยบอกเพิ่นว่ามื้อนี้บ่ทันเมาบ่ทันเมาก็เลยว่าเพิ่นก็ว่าอั่นมื้อคาราบาวมาอีกเด้อเพิ่นว่าเออโอเคก็เลยว่าพุ่นน่ะผู้บ่าวสอหอนัดกันไว้แล้วเด้เดี๋ยวนี้เข้ามาในงานแล้วมื้อนี้ก็ส่งคึกคืนกว่าเมื่อวานอยู่จ้าเพราะว่ามื้อนี้ฝนตกแต่เว้นแล้วล่ะตกจนเช้าจนน้ำก็โฮงเบิดนี่อยู่หน้าเวทีแต่ว่าดึกๆมานี่บ่ฮู้เด้อว่าสิตกอีกคือมื้อเอื้อยอันการตองบ่มาฮอดก็เต้นกันยาวเลยจ้าบ่หาแต่กินหาแต่เมาเต้นได้ทุกเวลาว่าแต่มีเสียงเพลงเฮ็ดจังได๋ล่ะก็คนมันมักม่วนเนาะไปๆไปเบิ่งบรรยากาศคอนเสิร์ตเวียงนฤมลตัวจริงนี่นางหน้าฮักแฮงสวยละมุนแฮงจ้าเป็นตาฮักกะดอกกะเดียเป็นตาสะออนสะออนเพิ่นได้อันเบิ่งเพิ่นร้องเพิ่นรำน่ะก็อุ้ยจะแม่นคักจะแม่นแน่คนหยังคือสิงามคนหยังคือสิตาฮักแท้ดอกเดี๋ยวๆหลังจากคอนเสิร์ตเพิ่นจบแล้วสิไปถ่ายรูปกับเวียงอยู่หลังฮ้านอยู่จ้า
พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงดังๆต้อนรับกับนางเอกสาวจากเมืองทุ่งกุหลาบนี่คือเจ้าของฉายาใช่ทุกสำเนียงเวียงนฤมล
ศรีสะเกษศรีสะเกษ คนตาตาดีบ่ได้ส่งเสียง
ร้องหรือยังพร้อมแล้วเสียงมาเสียงมา ว่าตกดอกเนาะ ว่าตกดอกมาดิมาเบิ่งกันเป็นแผ่นเลย เขาบอกว่าเอ่อคนบ่ย่านฝนสิมักหน้าตาดีเสมอด้วยค่ะ ฉันเอาคนผู้ไข้นี่บ่ค่อยย่านฝนปานใดเนาะแม่เนาะ รู้ตัวผู้เพิ่นย่านเด้เพราะว่าเพิ่นบ่เห็นเรื่องนฤมลเพิ่นย่านฝน เอาขอเสียงคนไม่กลัวฝนและหน้าตาดีหน่อยเร็ว คิดฮอด เมื่อที่อายยังจาก ไป จนว่ากินข้าวบ่ได้ หัวใจ ลุกนั่งก็บ่มีแรง น้ำตา โอ้โอ้เสียใจ ก่อนฝากชีวิตเบิดทุกอย่าง เอา สุดท้ายเหลือไว้ แค่คำ ไอ้บอกเบอร์แล้วโทรบอกว่า คิดฮอดกันหลายขอคืนเป็นเจ้าของใจ คือเก่าได้ บ่ เคยเว้าบอกว่าน้องอยากมีชีวิตติดลูกอยู่เป็นผู้ใดน้องมาเปลี่ยนแปลงความคิดอายให้ท้อให้ทาง บ่มีกษัตริย์บ่มักกะ ขอแค่มีอายอยู่นำเมื่ออื่นสิเป็นจังใดก็ตามบ่ได้ต้องการอีหยัง ผู้อื่นสิเป็นจังใด ก็ตาม บ่ได้ต้องการ อีหยัง สะออนสะออนเด้เนาะ แมน
ที่แล้วในสเป นางเอกคนนั้นเป็นใคร ถามซื่อๆดอกว่า
เห็นจะดอกสะแบกพอถึงไฟแรงก็ลวงก็โรย ฝนก็ตกมาโหยพอถึงเวลาก็มาขอคน เกียรติที่ไม่กำลังแรงเชียร์แรงใจไม่กำลังใจกับทีมงานใช้ทุกสำเนียงเวียงนฤมลครับขอบคุณพี่น้องหลายๆ
คอนเสิร์ตเพิ่นจบเรียบร้อยแล้ว เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิย่างมาหลังฮ้านบัดนี้ อันนี้นี่คือมาต่อคิวกันถ่ายรูปจ้า อันสาวนั้นมารุ่นหมู่เขาเจ้าต่อคิวนั่นคิวยาวยาวสาวก็ท่าเนาะท่าให้คนเหลือหน่อย ก็เลยเข้ามาหลังฮ้านนี่จ้า อันเพิ่นก็บ่ถือตัวเด้เพิ่นก็ตาฮักตาฮักคุ้มค่าคุ้มค่ามื้อนี้เอาเขาเมื่อกันเบิดแล้วมาย่างหาอีหยังเนาะย่างหาแบงค์พันจ้าบัดเทื่อมีคนเฮ็ดแบงค์พันตกเนาะแบงค์ร้อยแบงค์ซาวก็ยังดีบ่ได้ไปซื้อเบียร์กินต่อมามาหมอลำเขาเมื่อกันเบิดแล้ว คนเบิ่งคนส้มเขาก็เมื่อกันเบิดแล้วมาย่างหาเลาะอีหยังเนาะบัดนี้เอาไปเก็บแหน่เอาไปเก็บแหน่โอ้ยอ้วนอ้วกคักขนาด